สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แกะกล่อง เป็นกล่องไปรษณีย์ที่ผมสั่งโรเจอร์มาเป็นงานจับฉลากนะครับ เดี๋ยวแกะเลย โอ้ขอสนาเลยเชี่ย ห่อเชี่ยอะไรขนาดนี้เนี่ยอุ้ยเข้ากล่องปะวะ ไม่เข้านะ แป๊บนึงนะครับ โอ้โหอย่างหนาบอกเลย หนาเตอะ โอเค แกะออกนิดนึงละ โอเคโอ้ โหดูนะ นี่ห่ออย่างหนา โอ้ย นี่เป็นไง นี่ครับ แป๊บนะฮะ ขอเก็บของก่อน โอเคแกะออกมา โอ้ ว้าว สุดยอดเลยฮะใหญ่มากนะ แป๊บหนึ่งนะครับขอเช็คของแป๊บหนึ่ง แกะเลย โอ้เสียวว่ะ แป๊บหนึ่งนะครับโอ้ ไอ้เหี้ยแล้วก็รอมาตั้งนานนะกล่องนี้ แต่บริการดีเป็นงานอิจิบังคุจิจับฉลากนะครับแป๊บนึงนะฮะขอแกะบล็อกกันออกก่อน อึ๊บนี่นะครับ อย่างนี้นะฮะนี่ดูรอบกล่องนะฮะนี่เป็นแนวตั้งก่อนนี่ เป็นงานอิจิบังคุจินะ นี่ เป็นงานจับฉลาก B นะฮะ โอเคมา ต่อกันเลยครับ อ๋อฮ่าฮ่าถึงเวลาแกะกล่องที่อันตรายสัตว์แล้วนะฮะ ฮึบ โอ้ยเสียวกล่องว่ะแป๊บนะครับ เสียวกล่องขาดชิบเป่งเลย อย่างนี้ได้อยู่นะ ได้อยู่ปะ ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่แป๊บนึงนะครับขอตัดกล่องแป๊บนึง อึ๊บโอเค ตัดกล่องเรียบร้อย แกะกัน โอ้โหแน่นด้วยนะประเด็นคือแน่นด้วยนะในแกะ มันติดเทปกี่ฝั่งโอ้หลายฝั่งอยู่คนลืมดูตื่นเต้นจัดเนี่ย วิสติกเกอร์แมวเบี้ยวไหมเนี่ยไม่เบี้ยวใช่ไหม แต่กล่องค่อนข้างยับพอตัวเลยนะ กล่องเยินพอตัวเลยล่ะ ไม่เป็นไรหรอกราคานี้ก็ถือว่าได้มาถูก กล่องค่อนข้างยับจากการส่งของไปรษณีย์ของไทยละมั้ง น่าจะนะ โอ้ โคตรสุด ต้องหยิบอันไหนออกมาหยิบมาทั้งกล่องหยิบ หยิบทั้งกล่องเลยก็ได้ นี่นะ เนี่ยมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง กัดตัดตรงนี้ไปเลยแล้วกัน อุ้ยโอ้โหโคตรสวย ดูนี่ครับท่านผู้ชมโคตรสวยครับนี่ ขอถ่ายแป๊บนึงนะ ครับ โอเคมาเริ่มตัดกันเถอะครับ มันอย่าเพิ่งจ้ะมันมี part ดาบนะฮะแล้วก็เป็นฐาน เป็นขาแล้วก็เป็นส่วนตัวนะครับ เริ่มตัดกันดีกว่านะครับนะ ว้าบ ฟ้าบผมมีงานโรเจอร์อีก2ตัวกำลังจะมา อีกตัวหนึ่งตัวเดียวพูดผิดอันนี้คือฐานเป็น ฐานสามเหลี่ยมนะครับ ดูตัวกันตัวเขาห่อมาอย่างดีเลยนะ เขาว่าน่าจะกลัวปลายมันหักหรือว่าอะไรสักอย่างนี่ฮะ ดูหน้าเลยครับ โอ้โหหน้าอย่างสวย ผ้าคลุมอะไรนี่เป็นเหมือนยางหรือว่าอะไรสักอย่างนะ โหสวยมากอ่ะ โอ้โหโคตรสวยจริงๆ แต่มันเหมือนจะแบบ โอ้มันไม่แบบแรงนะมันสวยอะพูดไม่ถูกจริงรอมานานนะตัวนี้ แต่ก็ไวกว่างานที่พีนะฮะวันงานที่พีค่อนข้างนานหน่อย ถามว่าสวยไหมสวย สวยมาก ต่อขานี่ขา มันก็มีตำหนิบ้างแหละครับงานจับฉลากมันไม่ได้ ละเอียดขนาดนั้น จับโอ้โหเข้ายากอยู่นะ ขี้เกียจไปเอาไดด้วยกดเข้าไปเลย โอ้นี่นะครับนี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวติดที่ฐานนะเดี๋ยวให้ดูสลักที่ฐานก็ แป๊บนึงนะครับ ปิด สลักที่ฐานก็นี่มันจะมีเนื้อใส่ไปในรูนะ คือ ค่อนข้างแน่นนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก้มกล้องให้ดูก่อน นี่นะประมาณนี้ แป๊บนึงนะครับแกะ ดาบต่อเลยนะ โอ้โหกล้องเละเต็มบ้านนะบอกให้ โอ้ย ถามว่าผมใครอยากได้บอกผมนะ ผมอาจจะแจกก็ได้ อาจจะแจกนะอาจจะมีของแจกอยู่เป็นโรเจอร์นี่แหละ ผมพีมาไว้2ตัวโรเจอร์ ไปตัด ลืมให้ดูมันใส่นี่มานะดาบแบบผมแกะมาแล้วช่างแม่ง นี่นะครับดาบ S ดาบมันชื่อ S ดาบของโรเจอร์ชื่อ S ถูกไหมเดี๋ยวมาใส่กัน อุ๊ยโอ้โหง่ายอยู่นะแต่กลัวดาบเบี้ยวอะแต่ใส่ง่ายมาก ง่ายกับเฮียอะไรอีกมือหนึ่งอะ โอเคอุ้ย อุ้ยโคตรสวย โอ้โหดู งามงามงามครับตัวนี้ถือว่างามมากๆนะครับงั้นแป๊บนึงนะครับ มาต่อกันครับ อ๋อแป๊บนึงนะครับผมต้องทำให้มันไกลกว่านี้หน่อย โอเคประมาณนี้ เห็นกล้องไหมเนาะอันนี้ครับมาดูที่รายละเอียดต่างๆกันเลยครับมา นี่ครับ มาดูที่หัว โฟกัสไหมเนี่ย ดูที่หัวนะครับ เดี๋ยวซูมให้แหละ เห็นที่หัวไหมครับหัวเขาเนี่ยไม่ได้ลงเส้นเลือดแบบเป็นขีดเส้นนะเขาทำนูนออกมาเลย เห็นไหม มันนูนมาเลยถ้าเทียบกับเอ้ยผมยังไม่ spoil ดีกว่าเลย เดี๋ยวค่อยเทียบกับรอบต่อไปแล้วกันนะ หัวเขาจะมีคราบนิดนึงแหละแต่ถามว่าเป็นไรไหมมันคงไม่เป็นไรมากนะ มา ดาบก็ถือว่า โอเคครับไม่ได้แย่ไม่งอนะ แล้วก็ ถ้าโพสอะไรต่างๆถือว่าโอเคสีผ้าคลุม ไล่เฉดมานะครับ เป็นสีเหมือนสีเลือดหมูไล่เฉดมาแล้วก็นี่ตรงนี้ชอบโอ้โหเพิ่งเคยเห็น เหมือนว่าเขาแบบ แรงตวัดแขนเสื้อมาทับกันเนี่ยเห็นไหม การเดินรอยของเขาเนี่ยแล้วก็จะมาม้วนตวัดขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ในผ้าคลุมก็เหมือนเดิม มีนี่ด้วยมีรอยเย็บตรงตูดด้วยนะ สีไล่เฉดหมดแหละ สีชมพูก็จะค่อยๆจางแล้วก็มาสว่างนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองเทียบไหนๆก็ได้นะเทียบกับงานนี้เลย เป็นงานนี้นะโรเจอร์ที่ผมพีมา ถ้าเทียบสีกันนะถ้าโดยรวมผมจะชอบ ถ้าตัวนะ ผมชอบตัวนี้แต่ส่วน รายละเอียดใบหน้าผมชอบตัวนี้ว่ะ ทั้งตัวผมก็ชอบตัวนี้แหละแต่ ตัวนี้ราคาไม่แรงแล้วก็สวยด้วยอ่ะ ตัวใหญ่นะใหญ่ประมาณ20นะใหญ่เท่า POP ประมาณนั้นนะฮะ มาเดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตเลยแล้วกัน มานะครับ ประมาณนี้ครับ สวยในระดับ โอ้ยโทษครับ กล้องสั่นหน่อย สวยในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าจะเป็นไปได้ก็อยากจะแกะหัวมาให้ดูนะ รายละเอียดอะไรเขาดีแบบดีมากนะ เดี๋ยวถ่าย insert เลยแล้วกันนะ ไม่ถ่ายละไอ้เคีย insert เดี๋ยวค่อยถ่ายเลย นี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ งานอิจิบังกุจิโรเจอร์นะครับ เป็นงานจับฉลาก อะไรนะ งานจับฉลาก Last of Time นะ มันก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากได้ ก็ไปหาตามเพจที่ไว้ใจได้นะครับ เดี๋ยวผมบอกชื่อเพจเลยแล้วกัน ถือว่าไปอุดหนุนเขานะ อ๋อเฮียชื่อเพจยาวจัดไม่อ่านแม่งไรสัตว์ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะ เอ้ยยังดีกว่าเผื่อเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายก็ ประมาณนี้ นี่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ